ขอกราบสวัสดีหมู่พี่น้องตั้งหลาย จะขอบรรยายกลุ่มสตรีแม่บ้าน สร้างความยุติธรรมสันติภาพนั้นพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจและสังคม หมู่เฮาต้องนึกอย่าไปสับสนสตรีสากลของคนทั่วนาช่วยกันรักษาทุกปีมาบ่ยัง โอและนอทุกปีมาบ่ยัง เมื่อปีพศสองห้าสองศูนย์ สตรีสากลดำเนินงานก้าวหน้า เพื่อให้สตรีได้รำลึกกันว่าการพัฒนาด้านสิทธิเท่าเทียม เพื่อความเจริญบ่มีการโต้เถียงเศรษฐกิจพอเพียงสันติภาพครบถ้วน
วันสตรีสากล ของจังหวัดพะเยา
ได้มีการทบทวนทุกปีมาบ่ยัง
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดขึ้นเมื่อวันที่
โอละนอทุกปีมาบ่ยัง
ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศาลาประชาคมอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา
สิทธิมนุษย์ของสตรีนั่นนา แปดมีนาร่วมฉลองกันได้ เพื่อจะมุ่งหวังเชิญชวนกันไว้ทั่วภาคเหนือภาคใต้จัดงานสตรีสากล
ในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลของจังหวัดพะเยาประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ความยุติธรรมน้ำมันต้องมีเหตุผลเศรษฐกิจและสังคมกระตุ้นฮือจากใจ
ในวันนี้ ได้รับเกียรติจาก ท่าน ชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
ทั่วประเทศไทยต้องเข้มแข็งกันไว้
เป็นประธาน และ มีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โอละนอเข้มแข็งกันไว้
ร่วมเป็นสักขีพยานในการจัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้
ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นจะต้องเทียมเต้าทัน
โดยมีนางกัญญาณัฐศรีใจ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา เป็นผู้กล่าวรายงาน
ต้องส่งเสริมคุณธรรม
ของการจัดกิจกรรมวันสตรีสากลประจำปี
สร้างสรรค์ก้าวหน้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
หมู่สตรีเฮาอย่าไปเมื่อยลาตัดสินใจถ้าต้องกล้าพูดกล้าทำ แก้ปัญหาได้มีส่วนร่วมสร้างสรรค์ในการทำงานปกครองก้าวหน้าร่วมใจพัฒนา
วันสตรีสากลจังหวัดพะเยาประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่
มีการเฮือน
มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โอละนอมีการ
ณศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา
สตรีมีส่วนดำเนิน
องค์การสหประชาชาติกำหนดให้วันที่ แปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากล
ผลิตภัณฑ์ทุกตำบลมีรายได้
เพื่อส่งเสริมให้สตรีในประเทศต่างๆทั่วโลก
โครงการดำรง
ได้จัดกิจกรรมเพื่อรำลึก
ชีวิตแบบใหม่
และเชิดชูเกียรติผู้ทำงานด้านสตรี
ผลักดันจนได้แก้ปัญหาสังค
ซึ่งสตรี
ม
องค์กรสตรีรวมทั้งหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน
แก้ตึงความยากแก้ตึงความจนบริหารชุมชนลดรายจ่ายเมื่อใด
ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อ มุ่งให้เกิดความเสมอภาค ความยุติธรรม สันติภาพ
เพื่อเป็นกลไก
และการพัฒนาสตรีมาอย่างต่อเนื่อง
หลักในโครงการแต่
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โอและนอหลักโครงการแต่
จังหวัดพะเยา โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา
คนในประเทศก็จะต้องมีเหตุ
คณะกรรมการ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยา และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้
การบ้านงานเรือน ดูแลครอบครัวจนครบและเคียง
เพื่อให้สตรี
ทุกหลังคาเรือนต้องมีแม่บ้าน
ในรูปขององค์กรสตรีคณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกระดับ
ล้างถาดล้างจานดำเนินงานหนักลำโอและนอดำเนินงานหนักลำ
ได้แสดงพลังสตรี เพื่อให้สตรีทุกหมู่บ้านเข้าใจและพัฒนาบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับความเป็นผู้นำ
เป็นภรรยา
และการมีการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่ดีของผัว สถาบันครอบครัวต้องช่วยกันเกิดสร้าง
เพื่อให้สตรีได้มีความรู้ในเรื่อง
ดูแลทุกสุขสมาชิกในบ้าน
สิทธิสตรี และนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้
สั่งสอนลูกหลานมาป้องกันเลี้ยงดู บ้านจองของใจต้องมัน
กิจกรรมที่สำคัญที่ได้ดำเนินการในวันนี้ประกอบไปด้วย
ช่วยกันอุ้มชู ลูกหลานตัวนาคือมีการศึกษาศาสนาอย่าลบ
การรวมพลังผู้นำองค์กรสตรีจากเก้าอำเภอจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อย คน
โอและนออย่าได้ลบล้าง
การจัดนิทรรศการผลงานของสตรี
ประเพณีวัฒนธรรมและหลักศาสนา
การประกวด และการจัดนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงจากเก้าอำเภอ
มีผัวมีเมียบ่ดี
การจัดตลาดนัดชุมชนและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดพะเยาของดีจากเก้าอำเภอ
ม ความสุจริตดี
การมอบโล่เชิดชูเกียรติผู้หญิงเก่ง
อย่ามีมั่วสุม
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน เก้า ราย
ทางที่ถูกต้องเรียกว่าผู้ปกครองเป็นแบบอย่างให้ลูกไว้
การมอบโล่เชิดชูเกียรติสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นจำนวน เก้า ราย
คือลูกดำรงชีพด้วยการศึกษา
การมอบโล่เชิดชูเกียรติสตรีดีเด่นระดับจังหวัด
แม่เลี้ยงใหญ่มา
หนึ่งราย
บ่ฮือกลัวฮือยาน คำว่าสตรีคือคนดีในหมู่บ้าน
การมอบใบประกาศเกียรติคุณ
ได้
สตรีเครือข่ายด้านแรงงานดีเด่นสาขาสตรี เครือข่ายอาสาสมัครแรงงานดีเด่นจังหวัด
โดยมีโครงการ
จำนวนหนึ่งรายจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา
บทบาทแก้ไข รณรงค์ต่อไป มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยสมัครเส สมานงานท้องถิ่นไว้
การพัฒนาศักยภาพสตรีแบบมีส่วนร่วม
โอและน้องานท้องถิ่นไว้
รองรับการเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน โดย ดร.
มีสัดส่วนดำเนินงานร่วม
นาวิน พรหมใจสา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เป็นวิทยากร
แม่ยิ่งป่อใจไปใจสิทธิ์เลือกตั้ง
การบรรยายพิเศษ
สตรีมีส่วนร่วมโครงการในหมู่บ้านลงสมัครเลือกตั้งเป็นสอบต
เรื่องคุณธรรมจริยธรรมของผู้นำและค่านิยมไทยสิบสองประการ
การเมืองท้องถิ่นสามารถทำเรื่องก่อ
และ กิจกรรมการทอดผ้าป่ากองทุนสตรีเพื่อนำกองทุน
ที่อบต อย่างใดก็ได้ แม่ยิ่งป่อใจ
ไปใช้ในกิจกรรมของ
มีสิทธิ์เต้ากันแล้ว
องค์กรสตรีของจังหวัดพะเยา
โอละนอสิเต้ากันแล้ว
ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และการดำเนินงานจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยา
สตรีที่ดีนั้นบ่ต้องสร้างปัญหา
และ
หัวไปก็ได้
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา
หัวมาก็ตอน ลูกหักหัวแป้งบ่มีความเดือดร้อนไปดามมาตอนเป็นเรื่องของสตรี แบ่งเบาภาระปฏิบัติพัดสีเป็นแม่ที่ดีของลูกหลานตันเต้าวันนี้หมู่เฮาได้มาจาเล่าเก่า โอและน้อมาจาเล่าเก่า